คราวนี้มาถึง ตัวเอกของเรื่องในวันนี้จริงๆก็คือ พี่สวัสดิ์นะครับเป็นคนจังหวัดเชียงรายเหมือนกัน อำเภอแม่จันที่จริงแล้ว ประวัติของพี่สวัสดิ์นี่น่าสนใจนะฮะเพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้นำมา เล่าให้ท่านผู้ชมได้ทราบกัน พี่วัดเนี่ยแต่เดิมจริงๆแล้วก็ เป็นคนที่มีทรัพย์สินของตัวเองอยู่นะครับ แต่ได้ เอาไปจำนองหรือว่าขายอะไรเนี่ย เพื่อเดินทางไปทำงานต่างประเทศ สุดท้าย ก็กลับมา ทำนา แล้วก็ มาเช่านาเขาทำ เราลองมาฟังเรื่องราวพี่หวัดดีไหมครับ ไปรู้จักกับพี่หวัดกันก่อนนะครับ ผมอยู่ตรงหน้าแปลง ดาวเรืองซึ่งผมอยากจะเรียกไข่เป็ดที่นี่ว่าไข่เป็ดพันดาวเรืองนะครับ เพราะว่าไข่เป็ดที่นี่เหลืองเหมือนดาวเรืองแล้วก็
ครับ
เพราะว่าเขาเอาดาวเรืองเนี่ยไปเป็นอาหารด้วยนะ
ครับหมักเป็นหัวนะฮะ
แล้วก็ไข่เป็ดไม่มีกลิ่นคาวเลย
ครับ
คราวที่แล้วเนี่ย ผมไปที่ชุมชน สมุทรปราการนะครับชุมชนศีรษะจระเข้ใหญ่ เอารูป บวบไปโชว์เขาโอ้โหเขาตกใจทีแรกก็บอกก่อนพอบอกเขาเสร็จเหมือนกับคล้ายๆคางแคงใจเลยบอกพอดีฝ่ายเทคนิคเรามีภาพที่มาถ่ายบวบฝักยาวไว้มันยาวขนาดต้องขุดดินเลยอะ
ครับ
นะ
เม็ดห้า
คราวนี้มาคราวที่แล้วได้ถ่ายเรื่องราวของบวบไป
ครับ
พอมาหาพี่สวัสดิ์จะถามว่ามีอะไรโชว์พี่สวัสดิ์บอกว่าไงนะเมื่อกี้
ฟักทองครับ
นี่ครับท่านผู้ชมตามมาเลยครับ
กับข้าวโพด
ท่านผู้ชมตามมานะครับพี่สวัสดิ์บอกว่าเก็บฟักทองจะเอาไว้โชว์อยู่ เดี๋ยวดูฟักทองพี่สวัสดิ์นี่แต่ขนาดนี้ผมก็ว่าพอสมควรแก่เหตุแล้วเนี่ย โอ้พี่สวัสดิ์ ทำเตา นี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนั่นแหละพี่วัดทำเตาเองอ่ะ
นี่อาจารย์ที่ผมบอกว่าที่เอาพันธุ์มาจากไอ้พื้นเมืองมาจากแม่ฮ่องสอน
โอ้เดี๋ยวนะครับ
พอมาอยู่ที่ลุ่มอาจารย์ดูสิ ฝักมันใหญ่มาเลย
โอ้โห
จากข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์พื้นบ้านนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่คือฝักข้าวโพด เอามาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองซึ่งฝัก ใหญ่มากๆก็ประมาณสัก
นิดเดียว ฝักนิดเดียวตั้งแต่เป็น
แค่นี้ฮะ จะเอาภาพที่ไหนดีล่ะข้าวโพดพันธุ์พื้นเมืองของแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ฝักนิดเดียว แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ผมว่ามันกลายพันธุ์นะ
ไม่อาจารย์ถ้าปลูกห่างกับปลูกถี่อาจารย์เปรียบเทียบนะ ของเอก เดียว
นี่พันธุ์พื้นเมือง
พื้นเมืองเหมือนกันแต่ว่าปลูกที
อย่างเงี้ยพันธุ์พื้นเมืองจะขนาดนี้แต่พอมาอยู่ไร่พี่สวัสดิ์นี่เจอสรรพสิ่งเข้าไปเจอการเตรียมดินเตรียมที่ดีๆแม่แต่ข้าวพี่วัดนี่ก็
ยอด
พี่วัดข้าวอย่างก็เสกคาถาได้เลยนะนี่ถามจริงๆเราเป็นเจ้าของไร่เนี่ยผมถามพี่วัดเทียตั้งแต่ทำนามาเนี่ย พี่วัดเคยเห็นข้าวมันงามอย่างนี้สักครั้งไหม
ครับไม่เคยเห็นเลยครับเคยมาเห็นอยู่ที่นี่ฮะ
ฮะ หมายว่าทำปลูกข้าวมาทั้งชีวิตเนี่ย
ครับ
เคยเห็นรวงข้าวมันงามสวยอย่างนี้ไหม
ครับไม่เคยเห็นนะครับ
เคยเห็นไหมแล้วก็เคยเห็นข้าวมันเบียดมันแตกกอกันข้าวปลูกห่างอย่างเงี้ย เคยเห็นข้าวที่เราปลูกไปเนี่ย มันแตกกอเยอะอย่างนี้สักครั้งไหม
ครับเพิ่งเคยเห็นที่นี่ฮะ
มันที่เขาบอกว่าให้ปลูกข้าวหนึ่งเมล็ดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเชื่อเขาไหมตอนแรก
ตอนแรกไม่เชื่อเลยครับพอมาตอนแรกว่ามันจะออกได้ยังไง
มันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหม
ครับเมล็ดเดียวมันจะเป็นได้ยังไงครับของผมนี่นับได้อยู่74ต้นฮะ
70โอ้มันก็เหลือเกินแล้ว
เอาฟักทองมาโชว์หน่อยครับ
นะ อ้าวเหรอมีฟักทองยักษ์
มีพริกด้วยอาจารย์เดินไปเรื่อยๆมีพริกด้วยนั่นน่ะ
มีครับ มีพริกด้วยครับ
อาจารย์เดินไปข้างๆนี่ก่อต้นไม้ไป
ครับ
เหรอ
ดูให้ถึงเลยวันนี้ เดี๋ยวเขาจะเก็บเกี่ยวหมดแล้ว
เดี๋ยวจะ
มันมี6ลูกหรอก
นี่คือฟักทองโอ้โหยกไม่ขึ้นเลยเนี่ย
เก็บเลยอาจารย์เขาจะเก็บแล้ว
เก็บได้เลย
เดี๋ยวเอาพริกให้ดูนะครับ
ครับ รอผมด้วย พริกก็ตัวดีสวย
นี่พริกของพี่สวัสดิ์เนี่ย นะครับโพดทุกต้นเลยนะฮะดูทุกต้นเลยไม่ใช่ว่าต้นใดต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะมันมีต้นหนึ่งงามอีกหลายต้นก็ไม่ได้งามอะไร แล้วท่านดูมะเขือเทศนะ แล้วจะไปกินกันยังไงคนตกใจนะเนี่ยพี่วัดเพราะมันใหญ่มากเหลือเกินเนี่ย
ครับ ครับทุก
นี่นะผมได้ไป พริกไป2 เม็ดละ
พอมันวางอยู่
โอ้โห นี่ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือฟักทอง ที่เลี่ยอยู่ตามพื้นเนี่ยนะครับ แล้วนี่เดี๋ยว เนี่ยฟักทองพี่วัด แต่ละลูกเนี่ยเรียงรายตามมาตามทางเนี่ยนะครับที่แปลงเดียวกันเป็นดินธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ เจอสรรพสิ่งที่ได้พลิกมา เท่านี้แล้วก็ ท่านดูนะครับ นี่คือผลผลิต ส่วนตะไคร้ไม่ต้องพูดละ งามหยดทุกต้นเลย นะพริกแต่ละต้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่หวัดตรงโน้นดีกว่านะพี่หวัดนะ ว่า มาทำอย่างนี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ข้าวโพดที่จริงเขาเรียกว่า ข้าวโพดเหนียว คือเป็นข้าวโพดพื้นเมืองของทาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ฝักเล็กนิดเดียวฮะ แต่แปลงข้างๆกันเนี่ยเขาปลูกถี่ก็ฝักเล็กฮะ มาเจอของพี่หวัดซึ่งปลูกห่างแล้วก็พี่หวัดเตรียมดินมาดี ฝักเป็นข้าวโพดยักษ์ทั้งที่เอามากำเดียวกันแหละครับนะเอามาหยอด นะวิธีปลูกแตกต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็พริกขี้หนูนะฮะปกติเม็ดเล็กนิดเดียว ผมนึกว่า เป็น เขาเรียกอะไรพริก ไม่ใช่พริกขี้หนูเป็นพริกหยวกหรือพริกอะไรนะเพราะมันเม็ดใหญ่เหลือเกิน สุดท้ายก็ ฟักทองวันนั้นผมได้ซื้อกลับมาด้วย คราวนี้มาถึงตอนสำคัญ ที่ผมได้มีเวลามานั่งคุยนั่งตั้งหลัก คุยกันถึงเรื่องต่างๆคราวนี้ จากนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็มานั่งคำนวณรายได้ ให้ พี่สวัสดิ์เขาฟัง พี่วัดนี่ฟังแล้วยังงงเลยครับว่ามันได้อย่างนี้ได้ยังไง
อาจารย์ต้องสูงกว่าพี่
นี่คือฝูงปลานะครับที่สวัสดิ์
ตัวเดียวเนี่ย
เลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะฮะนี่คือมุมเดียวนะครับ ฝูงปลาดุกที่เราเคยเห็นกันเมื่อตอนผมมาใหม่ๆนั้น มุมเดียวเท่านั้นเองนะครับเนี่ย ที่จริงมันมีอยู่ทุกมุมเลยนะ
มีทุกมุม
มันจะอยู่ทุกมุม
ไม่ใช่ว่า
โอ้ยท่านผู้ชมฟังเสียงนะครับ
พูดตรงนั้นไม่ได้เลยแต่ว่าตรงนั้นไม่ได้ เสียงไม่ออก
อย่างกระเสกมันได้เลยนะอย่างก็มีมนต์เรียกมันมาเลย นะครับปลาก็ทานอาหารไปตอนนี้ผม โอ้โหพี่วัด
ไอ้ตัวนี้ติดมือฮะเหนียว
ต้องเอามือไปจุ่มเลยกำแน่นๆไม่จุ่มเลย
โอ้โหมันขึ้นมาแต่ละครั้งนะ ฮะ ขึ้นมาแต่ละครั้ง
ไม่ได้จุ่มเลย
ครับ
มันลงมันดูมาก
ลง เอามือจุ่มลงไป
โอ้โหเอามือหย่อนลงไปมันลุมเลย
ครับเอาก้อนนี้ล่อมันก็ได้
ไม่ต้องล้างกันแล้วมันลุมเลยอ่ะ
นี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้
เนี่ยมันลุมซะจมเลยโอ้โหเอกนี่ ตักกองที่นี่ก็ขายกัน ไม่หวัดไม่ไหวแล้วนี่ น่าชื่นใจนะอาจารย์เนาะ
นี่เนี่ยคืออาจารย์มัน
มันน่าชื่นใจ
โครงการ
ท่านผู้ชมครับเวลานี้ผมอยู่ใน เขาเรียกเป็น
แปลงนาของ
คอนโดมิเนียมหรือว่าทาวน์เฮาส์อันนี้
ครับทาง
เป็นทาวน์เฮาส์นะเป็นเพราะว่าเป็นหลังเดี่ยวหรือเป็นบ้านเดี่ยวก็น่าจะพูดได้นะของพี่สวัสดิ์
เรียกห้างนาครับ
อะไรนะ
วิเตกาศครับ
วิเตกาศเป็นคนมาจาก จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จันเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมครับก่อนที่ผมจะมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมได้ไปดูสิ่งที่ต้องบอกว่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์ เหมือนกับที่ผมกำลังไปเมืองยักษ์ เพราะทุกอย่างที่นี่นะครับ ใหญ่โต ผมได้เห็นดอกดาวเรืองที่เป็นที่มาของไข่เป็ดดาวเรือง สีเหมือนกันครับไข่ สีเดียวกัน
ไข่เป็ด
เข้ามาเนี่ยต้องเดินหลบฟักทอง เพราะว่าเกือบจะชนฟักทอง
ครับ
ซึ่งถ้าชนก็ผมคิดว่าไม่น่าจะ มาถ่ายรายการต่อได้แล้วครับเพราะลูกใหญ่มากอันนี้อยู่ที่พื้นนะครับน้ำหนักก็น่าจะ หลายกิโลอยู่ นะ
7 กิโลนะ
ผมขอซื้อพี่ไปเลยนะ
ครับครับได้ครับ
ครับ พี่จะเก็บไว้เป็นความภาคภูมิใจก็เดี๋ยวผมขอซื้อไปก่อนเพราะของพี่มีเยอะเหลือเกิน
ครับ
แล้วก็นอกนั้นก็ยังมีข้าวโพดพันธุ์พื้นเมืองที่เอามาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
ซึ่งถ้าใครเคยไปทางเหนือเนี่ยจะเห็นข้าวโพดเนี่ยเขาจะมัดกันมัดหนึ่งประมาณ10 ฝัก
ครับ
10 ฝักแล้วก็เหมือนเทียนอ่ะเขาเรียกข้าวโพดเทียนนะ
ครับข้าวโพดข้าวเหนียวเทียม
แต่ว่าพอมาที่นี่กลายเป็นขอโทษนะฮะ ถ้าเท่าแขนผมก็ตรงนี้ก็อาจจะเล็กไปนิดนึงน่าจะต้นแขนเนี่ยนะ
ครับครับ
โดยประมาณ
ครับ
แล้วก็ มะเขือเทศก็เป็นมะเขือเทศยักษ์เข้าไปอีกแล้ว
ครับพริก
พริกเมื่อกี้เอามา2 ฝักนะ
ครับ
คราวนี้จะถามพี่นี่ไม่มีข้อมูลเลยนะ ผมไม่มีข้อมูลพี่สวัสดิ์เลยแล้วไม่ยอมถามตั้งใจให้พี่วัดคุยกับท่านผู้ชม และเดี๋ยวจะให้อาจารย์อธิบายในตอนท้ายต่อ พี่วัดตอนนี้อายุเท่าไหร่
ครับผมเดี๋ยวนี้อายุ61 ปีครับ
61 โอ้ยังหนุ่มอยู่เลย
ครับ
พี่ณรงค์70แล้ว
ครับ
ณรงค์นะคนพัทลุง
ลุงทุเรียน73
อย่างนี้โอ้ยังได้อีกนานได้อีกนาน คราวนี้ถามอย่างนี้ พี่สวัสดิ์มีที่นาเยอะไหม
ครับที่นาของตัวเองไม่มีอ่ะ
เอาละดีละ พี่สวัสดิ์ไปเช่าเขา
ครับ
อยู่เชียงรายนี่เช่าเขา
ครับเช่าของเขา
ทำเยอะไหม
ก็ทำอยู่3 ไร่กับ2 งานนะ
3 ไร่
ครับ
เคยขายข้าวเนี่ย ได้เงินสูงสุดเลย เอาแค่ขายก่อนนะ
ครับ
สูงสุดเลยได้เท่าไหร่ในหนึ่งรอบก่อนนะ หนึ่งรอบหมายว่าปีหนึ่งอาจจะทำ2 ครั้ง
สองครั้ง
ทำ2 ครั้งหรือครั้งเดียว
ทำ2 ครั้งครับ
2 ครั้ง ครั้งหนึ่งเคยได้สูงสุดเป็นเงินเท่าไหร่
ก็เป็นนาปีก็ได้อยู่20,000 กับ 2,000 บาท20,000
ฮะ
กับ 2,000 บาท
นี่ยังไม่รวมต้นทุนใช่ไหม
ครับไม่รวมครับ
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนก็ประมาณสัก15,000 16,000
15,000 เท่ากับทำหนึ่งรอบเนี่ยก็จะเหลือเงินประมาณ
ครับ
7,000 7,000นะ
ประมาณนั้นนะ
พอทำอีกรอบหนึ่งทำ
ทำนาปัง
นาปังล่ะ
ทำนาปังแทบจะไม่เหลือเลยครับ
ก็เท่ากับว่า
เพราะ
เหลือจริงๆก็คือในหนึ่งปีเนี่ย เหลือรอบแรก 7,000 7,000นะอ้าว
ครับ
อันนี้เราก็จะหยุดเรื่องเก่าๆไว้แล้วตอนนี้รู้แล้ว คราวนี้พี่วัดมาดูนี้ อันนี้ทำหนึ่งไร่
ครับ
พี่วัดคิดว่าจะขายปลาได้เท่าไหร่ เดาๆเอา
ผมก็ คิด ครึ่งค่อนไปแล้วครับปลาเนี่ยฮะ ครึ่งค่อนกับ100,000นะฮะ
ฮะ
ครึ่งกว่า100,000ประมาณนี้
ประมาณครึ่ง
คือว่าประมาณสัก 7-8 หมื่นนี่ฮะ
70,000เอา 70,000 พอเอาน้อยๆ นะ
ครับ
70,000 ต้นทุนตัวละกี่บาท ต้องคิดต้นทุนด้วยซื้อมาเท่าไหร่ตัวละเท่าไหร่
ก็ ครับ ตัวละ70 ตังค์ฮะ
70 ตังค์10,000 ตัวก็
ครับ
7,000 ค่าอาหารจนขายได้เฉลี่ยตัวเท่าไหร่
อันนี้
เห็นว่าตัวละบาทไหม
ครับคง
ใช่ไหมอาจารย์ประมาณตัวละบาท
ตัวละบาทนะ
ประมาณตัวละ
ก็ตัวบาทก็ตีว่า 10,000 ก็เป็น
ครับ
17,000
ครับ
ครับ
17,000 นะ คราวนี้เอาละขายได้ 70,000 ต้นทุน 17,000 เหลือ 53,000 ข้าวอย่างเดียวเนี่ย 53,000 ละไอ้ปลาอย่างเดียวนะ
ครับ
53,000 แล้ว ขายอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้
ก็ขายผักพืชผักสวนครัวครับข้าวโพดมีมะเขือเปราะมะเขือยาวผักกาด <coughs> ผักกาด ถั่วฝักยาวฮะ
เนี่ยขายไปเรื่อยๆคิดว่าประมาณสักเท่าไหร่ไม่ต้องนับก็ได้มั่งเล็กน้อยเนี่ย
ครับขายไปเรื่อยๆครับ ครับ
นะพอได้กินได้อยู่
ก็ประมาณอยู่ ไข่เป็ดนี่ครับประมาณอยู่ที่ 5-6 พันนะฮะช่วงนี้
โอ้ไข่เป็ดนี่เยอะ ไข่เป็ดนี่ขายไปประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณสัก5-6 พัน
5-6 พัน
ครับ
รวมไก่ 53,000 ที่เหลือนี่ ตก 60,000 แล้วนะ
ครับ
ไอ้นี่ผักอะไรที่เล่ามานี่ผมไม่คิดเลยนะเพราะถือว่าเป็นได้กินได้ใช้ไม่เอามานับดีกว่ามั้งอาจารย์
เอาเป็นค่าใช้จ่ายประจำ
เอาไม่นับ เอาไม่นับนะคราวนี้ปลาอย่างเดียวละ ถามอาจารย์แล้วหอยฮะ อันนี้ต้องให้อาจารย์ช่วยคิด อาจารย์ลงหอยไปประมาณ10 กิโล
ครับ
จะได้ประมาณสัก300เอาน้อยๆ
ครับ
กิโลเท่าไหร่ครับอาจารย์
อ่า20 บาทน่าจะได้มั้ง
300ก็ได้อีก 6,000 กุ้งฝอย
ครับ กุ้งฝอยนี่ เราเอาแค่สัก300 กิโล
300 กิโล
ครับ
กิโลละประมาณ
200 บาท
200 บาท
ครับ
อีก 60,000
ครับ แล้วก็มาปลานิลของลุงสวัสดิ์เท่าไหร่
60,000 เมื่อกี้บวก 5 60,000 บวก
3,000 ตัวครับ
59,000 เนี่ยเป็น 101,000 กับ 9,000 เมื่อกี้เอาหอยไปอีก
ครับ ครับ
6,000 ก็เป็น 125,000
ครับ ทีนี้ก็ปลานิลของลุง
ปลานิลอีก
ปลานิลอีก 3,000 ตัวครับ
3,000 ขายได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ ไม่คิดมากหรอกครับว่าตัวละ10 บาท
ตัวละ10 บาทอีก 30,000 ท่านผู้ชมครับ
ครับ
เรื่องของหนึ่งไร่หนึ่งแสนที่จังหวัดนนทบุรีไม่จบอีกแล้วครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีสมาชิกใหม่เข้ามาอีกคนสำคัญซะด้วยนะ เป็นผู้หญิงเก่ง แต่บังเอิญว่าเพิ่งเข้ามาอยู่ ผมจะไปคุยกับเขาให้พี่น้อง ท่านผู้ชมได้รู้จักเขา นี่เป็นประธานชุมชนด้วยนะ และเป็นผู้หญิงอยู่จังหวัดสระบุรี นะเขาน่าจะ วันจันทร์เนี่ยจะเอาเรื่องนี้มา เล่าให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามกัน วันนี้มอบรางวัลไปแล้วนะครับเป็นใครกันบ้างก็คงประกาศและทราบไปแล้ว ศุกร์หน้าจะมอบต่อ ส่งไปรษณียบัตรมานะครับ2รางวัลก็จะมอบให้กับท่านอันนี้5รางวัล ผมจะลาท่านผู้ชมไปด้วยภาพของ ฝูงปลาเลยครับ ฝูงปลาดุก ใน1ไร่1แสนในบริเวณแปลงนาของพี่สวัสดิ์ ผมเห็นแล้วเนี่ย ขายปลานี่ก็ คุ้มแล้วครับท่าน ไม่ต้องไปขายอย่างอื่นแล้วถ้าพี่วัดบอกว่า ทำมา3ไร่เนี่ยขายได้ 20,000 ขายนี่ได้ แกก็บอกว่าแกว่าน่าจะได้ค่อนแสน ก็ลองดูฝูงปลาก็แล้วกันว่ามันน่าได้จริงไหมลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ โอ้โหท่านผู้ชม อย่างกับใช้มนต์สะกดเลยนะเนี่ย จากวันนั้นที่ผมมาเนี่ยนะครับปลาดุกตัวนิดเดียวครับ ตัวนิดเดียววันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ เดี๋ยวเมื่อก่อนนี้ปลาดุกเนี่ยมันจะลุม ไอ้สรรพสิ่งเนี่ยสรรพสิ่งก็ลอยไป
ครับ
ปลาดุกก็ตามก้นไป
อันนี้มัน
เดี๋ยวนี้มันขย่มจนก้อนสรรพสิ่งจมไปเลยนะ
ครับ
เพราะมันใหญ่
ครับ
ใช่ไหมตัวมันใหญ่คือตอนก่อนหน้านี้ผมเห็นแล้ว
ครับ
คือไอ้เดี๋ยวจะภาพเปรียบเทียบไปดูสมัยตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะปลาเล็กๆเนี่ย ก็จะเห็นไอ้ลูกสรรพสิ่งก็ลอยอยู่
ครับ
ไอ้ปลาดุกตัวเล็กๆก็จิ้มตอดอยู่ข้างล่าง
ครับ ครับ
ท่านดูครับมันฟัดสักก้อนสรรพสิ่งหายไปเลยเนี่ย แป๊บหนึ่งอ่ะ มันช่วยกระลุมสรรพสิ่งจมเลย อ้าวไอ้ก้อนนั้นหายไปไหนแล้ว
มันกดหน้ากดกินได้
กดซะจมไปเลยนะ
ครับผม
นี่ โอ้โห
โยนลงอีกหน่อยอยู่ในตะกร้าโยนลงไว้บนหญ้า
เอา
ให้มันลงไปกิน
อยู่ในตะกร้านะ
หญ้า